สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะจะมานวดหน้าด้วยเอ่อ Blooming Sleeping Mask นะคะให้ดูนะคะ หลังจากที่เราอ่ะได้ทาทุกอย่างไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทาให้ดู เราก็จะใช้ด้านที่เป็น ตรง ด้ามนะคะ ตักครีมนะคะ นี่คือเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมก็คือแบบ เข้มข้นมาก เข้มข้นมาก ไม่ตกลงมาเลยนะคะ เราก็จะใช้พายนี้นะคะ ตักลงไป แล้วก็แต้มที่หน้าเรา ห้าจุด เราก็ควรจะ เฉลี่ยให้มัน เท่าๆกันนะคะ เออ กลิ่นหอมมากนะคะ มันมีกลิ่นแบบลาเวนเดอร์ที่ช่วยให้ เราสามารถนอนได้ดี นอนหลับได้ดีนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วของเรานะคะ เกลี่ยครีม ไปให้ทั่ว หน้าแล้วก็ ลำคอ ฟึบฟึบฟึบ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ด้านที่เป็นตรงนี้นะคะ นวดหน้านะคะ ทีละครึ่งหน้า เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะคะ ปาดจากคางนะคะ ไปที่ขากรรไกร สามครั้ง สาม แล้วก็ตรงมุมปาก ไปที่กกหู สามครั้ง แล้วก็ที่แก้มนะคะ ขึ้นไปจนถึงขมับ สามครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ตรงจมูก ขึ้นไป สามครั้ง แล้วก็ปาดด้านข้างนะคะ ออกไป ออกผม มันคือแบบเข้มข้นมากนะคะ สามครั้งจบหนึ่งข้างนะคะ เราก็มาต่อกันที่อีกด้านหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อืม ตรงปาก ไปกกหู สอง สาม แล้วก็แก้มไปที่ขมับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ด้านตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่มันเป็นอยู่ตรงสันนี้นะคะ กดจุด หนึ่ง สอง สาม วนสามที หนึ่ง สอง สาม ตรงจมูก หนึ่ง สอง สาม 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 ทำอีกข้าง หนึ่ง สอง สาม อืม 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 หนึ่ง สอง สาม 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 เท่านี้เองนะคะ เราก็จะได้ความผ่อนคลายนะคะ นอนดึกแค่ไหนนะคะ ผิวหน้าเราก็จะไม่ดูเหนื่อยอีกต่อไปนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ Artistry Intensive Skincare Blooming Sleeping Mask นะคะ หอมมากนะคะ ผ่อนคลายแล้วก็แบบ ฟื้นแบบบำรุงผิวแบบดีมากนะคะ นี่คือใช้มาประมาณ สาม คืนได้แล้วนะคะ คือตื่นมารู้เลยนะคะว่าหน้ามันน้อยลงมากนะคะ แล้วก็เวลาเอาหน้าไปจุ่มหมอนนะ คือรู้สึกเลยอะว่ามันดูตื่นมาแล้วแบบ ดูผิวไม่ยับอะนะคะ ก็โดยรวมนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ Sleeping Blooming Mask มากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองใช้นะคะ มันคู่กับอันนี้นะคะ ดีมากเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ